สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเลาะยามคนดังครับพี่น้องครับทางสถานีโทรทัศน์PSI ช่อง 112 นะครับออนซอนทีวีครับกับผู้ขาบ่าวสถาพรนะครับผู้ใดดังผู้ใดมีชื่อเสียง สร้างผลงานให้กับชุมชนนะครับทุกอาชีพเฮากะสิลงไปเยี่ยมไปยามครับมื้อนี้ครับ บ่อยู่กวางอยู่ไก่ครับพี่น้องครับอยู่บ้านบ่าวสถาพรนี่แหละทางบ้านหนองบัวบานนะครับว่าได้ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน หลานไส้ครับพี่น้องครับ เห็นตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยนะครับ บ่าวสถาพรจัดรายการเพิ่นกามา ร้องมาล่ำ ตะกี้ล่ำ ก่อนประวัติเวียงจันทน์ตอนหนึ่งตอนสองให้ฟังครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่าวสถาพรมักหมอลำนะครับมาพักหลังก็เห็นว่าล่ำเป็นก็เลยเลี่ยนล่ำครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่กับหลาน ไส้หลานสาวบ่าวสถาพรครับพี่น้องครับ ไทยบ้านเอินโจนะครับซื้อในวงการ เขาเจ้าเอินว่าหมอลำเพชรชลา พระลูกพระธาตุขามแก่นจงอ่างข้างสอดแจ้งครับพี่น้องครับ อาจสิเว่าถึงเนี่ยเพราะว่าซื้อมันยาว นะครับตอนนี้อยู่กับ หลานไส้ครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
อยากจะถาม ซื้อก่อน เห็นเปลี่ยนรูดาหลายนะครับ
บ่ได้เปลี่ยนดู๋บ่ได้เปลี่ยนหลายค่ะ อันที่ชื่ออีหลีนั่นก็คือหมอลำเพชรชราพระธาตุขามแก่น
เพชรล่า พระธาตุขามแก่น
ค่ะ จงอางคร่างสอดแจ้ง
จงอ่างข้าง
ห้อยวงเล็บมาจงอางครางสอดแจ้งนี่คือชื่อตลกค่ะ
ตลกโอ้
เพราะว่าทำหลายอาชีพมันก็เลยมีหลายชื่อแหมค่ะ
มีหลายสื่อก็เลยเอาร่วมกันเลย
แม่นค่ะ ก็เลยเอามาต่อกัน มันก็จะเป็นสองชื่อสองชื่อคือชื่อหมอลำเพชรชราพระธาตุขามแก่นนี่คือชื่อหมอลำในขณะนี้คันเวลาไปเล่นตลกก็จงอางครางซอดแจ้งค่ะ
ข้างสอดแกงเพราะว่าบ้านเฮาอยู่
ค่ะข้างต้องมีล่อเรือค่ะมันจะ อยู่ใกล้ๆกันกับบ้าน
กับงูจงอาง
ชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยค่ะ
นะครับก็เลยใส่ซื้อลูกพระธาตุขามแก่นแล้วก็จงอางคร่างสอดแกง
ค่ะ
ฝึกเรียนล่ำ ตั้งแต่อายุจักปี
คันว่าฝึกได้จักปีนี่เริ่มแรกต้องว่ามักก่อนค่ะ
มัก
มักด้วยความกล่อมเกลาค่ะ ดูดดื่มซึมซับมาจากแม่ใหญ่
นี่ไงไม่ใช่ด่า
นอนแม่ใหญ่ดานี่ค่ะ นอนเพิ่นก็กล่อมนอนด้วยกลอนหมอลำ
ก่อนหมอลำ
กลอนสารพันกลอนเทศน์กลอนผญากลอนลองกลอนลำกลอนเต้ย บทสวดมนต์ต่างๆคาถาชินบัญชรอิหยังต่างๆของผู้เฒ่าไปวัดเนาะค่ะ
เพิ่นไปวัดเพิ่นก็เลยมา
แม่นค่ะ
ผมมีแนวกอมหลานก็เลยเอาแนวพวกนี้มากอม
ค่ะ ค่ะกวยอู้ไปก็กล่อมไป มันก็เลยดูดดื่มซึมซับมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ก็เลยเกิดความมัก มักหม้องใดค่ะบัดนี้หาทางเรียนบ่ได้เดะค่ะ เพราะว่ายุคนั้นก็ยังยากอยู่กับการเรียนบ่มีโซเชียลแบบนี้
ครับ
มีหม้องเดียวก็คือ
อยู่ไส
วัด
วัด
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ ยฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องส่งหลงทางแล้วพอครู่เปิดหมอลำแม่บุญเพ่งมา
อืม
นั่นคือหม่องจุดประเด็นจุดประกาย
มอง ไปฝึกเออ
บ่มองจุดประเด็นมองมากว่าเอ้า
ครับ
ตายคุณแม่นี่คือลำม่วนแท้
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็มีวิทยุ
วิทยุ
วิทยุค่ะยามมื้อเช้าตี 4ลุกมานึ่งข้าวนี่ก็สิมีแล้วเสียงคุณแม่ฉวีวรรณโอ
อืม อ่า
้ยมาแล้ว
อ่า
เนี่ยมักแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เรียนบัดนี้ค่ะมักหลาย
อืมเริ่มมักแล้ว เออ อืม
มักหลายบัดนี้ก็เพิ่นว่ามีหมอลำกลอนอยู่บ้านนั่นบ้านนี้ก็ลอยไป
ก็นำไปเบิ่ง
นำไปเบิ่ง
โอ้ยคนใจมัก
บ้านหนองหว้าแหน่บ้านโคกสง่าแหน่แม่นี่บ่ให้ไปแม่บ่สนับสนุน
อืม มาไป เออ
บ่ให้ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ปีนหน้าต่าง
ปีนหน้าต่างไป
ปีนหน้าต่างไป
เออ
ไปก็ไปบ่แม่นมอเตอร์ไซค์เด้อค่ะไปโดยจักรยานเพราะว่าคันเอามอเตอร์ไซค์นี่คือสตาร์ทปุ๊บมันได้ยินเสียง
เออ ได้ยินเสียงอืม
คันจักรยานนี่ก็บ่ได้ ขี่ออกจากบ้านเลยเด้
อืมอืม
อุ้มจักรยานไป
เออ
เฮือนพญาทองพุ่นฮอดเฮือนพญาทองพุ่นจะค่อยเริ่มถีบ
<laughs> ค่อยเออเอออยู่หน้าวัด
แม่นจะค่อยเริ่มถีบเพราะว่าเสียงมันจะค่อยบ่ได้ยิน
อืม เออ อืม
แม่จะบ่ฮู้ว่าลักไปเบิ่งหมอลำ
เออ อืม
ชวนกันไปไปเบิ่งหมอลำกับพุ่นจนว่าเพิ่นแล้วเพิ่นทั่วพุ่น
อ่า
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้เรียนบัดนี้ค่ะเอ๊ะบัดนี้คุณยายอยู่ข้างบ้านเพิ่นเลยมีกลอนลำกลอนหนึ่งว่าลาค่ะมึงมักหมอลำนี่แม่มีกลอนลำกลอนหนึ่งจะไปทำนองใดดอกเอาไปลำเอาว่าซั่นว่าเพิ่นเลยถิ่มให้กลอนประวัติเวียงจันทน์พันเผ่าของผู้ใดบุจื่อบ่ได้มันโดนแล้วค่ะ
อืมอืม เออ อืม
นะคะบัดนี้หลังๆมาก็มีคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงก็เปิดมาคือเก่าล่ะพอครู่เปิดคือเก่า
อืมอืม
เปิดวอนวอนวอนมาคือเก่าโอละหนอ มาคือเก่าวอนวอนปาคือมักแท้หัดโอหัดโอลองไป
อืม อืม้ อืม
ขับมอไซค์ไปโรงเรียนบ้านโคกสง่านี่ก็ลองไปซาดนั่นแม่ว่า
อืม
เฮ้ยจะมึงเป็นบ้าคักเนาะ
อืม
ขนาดอันแม่เฮ็ดบักเคี้ยๆอยู่พูนไกลๆพุ่นแต่ว่าร้องอยู่หนทางพี่อันนำหนทางพี่ห่างกันเป็นเกือบกิโลเพิ่นก็ได้ยินก็มากมากแล้วบัดนี้หาวิธีแก้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เป็นหมอลำต
อืม เออ อืม อืมั้
งจิตตั้งใจปฏิญาณตนว่าคันตายก็ขอให้ตายด้วยความเป็นหมอลำ
อืมนี่ล่ะ
ออกจากบ้านเลยตัดสินใจ
ออกจากบ้าน
จบม.3 แล้วปุ๊บแม่ก็เลยว่า เรียนหยังก็ได้ขอให้เรียน
อ่า
มีอยู่สองอย่างคือหนึ่งเรียน เรียนหยังก็ได้ว่าแต่เรียนต่อ
อืม
สองมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
ความลำบากนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่กับพ่อกับแม่นี่พ่อขันคอใส่ ไร่ใส่นานั่นจริงๆแต่อนุบาล
อืม
ฮู้แล้วว่า
แนว
ตักน้ำรดผัก
แนวบ้านเฮาบ้านเฮานี่
บ้านเฮาเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมของจังหวัด
ยึดเกษตรกรรม อ่า วนเวียนอยู่หั่นละเออเทิงเลี้ยงงัว
ดีเด่นแม่นค่ะ ออกจากนาแล้วก็มาเฮ็ดบักเขือเทศเฮ็ดบักเขือเทศแล้วก็เฮ็ดบักอือฟักทองเฮ็ดฟักทองแล้วก็ดอกหงอนไก่ดอกอิหยังสารพัดอยู่หั่นจนว่าได้เดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านเกษตรจังหวัดแล้ว
อืม เออ แม่นแม่น
ค่ะเฮ็ดหมุนเวียนอยู่หั่นน่ะเทิงอ้อยเทิงยางพาราซุแนวอยู่หั่นค่ะเป็นโอท็อปนวัตวิถีเกษตรจังหวัดแล้วหมู่บ้านเฮาบัดนี้
อืม อืม แม่นแม่นแม่นสุดยอด
ก็เลยว่า ซังหลาย
เบื่อ
เบื่อหลายเมื่อยหลาย
มันอยู่จะเห็นเก่าๆเห็นเก่า
เกิดมาบ่เคยเสาร์อาทิตย์บ่เคยได้เบิ่งหนังจักรๆวงศ์ๆบ่เคยได้ไปกินตำบักหุ่งนำหมู่เรียนนำหมู่ตื่นตี
ๆมีแต่ไป อืม อืม
5นั่งรถอีแต๊กไปแล้ว
ไปแล้วอยู่ตรงพุทธาอืม
ไปแล้ว เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วหว่านปุ๋ยออกจากนั้นก็สาน้ำใส่บักเขือนั่นนี่แล้ว
อืม อืม
หนีละบัดหาทางหนีสิไปเรียนไสล่ะเพิ่นก็เลยว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์มีแม่ครูหมอลำอยู่หั้นเด้อ
อืม อืม โอ้ก็เลยตัดสินใจ
เจ้าสิไปเรียนลำเรียนฟ้อนอยู่หั้น
จบม จบม.3จากโรงเรียนพ่องศึกษาแล้ว
แม่นจบนำพ้องศึกษาแล้วปุ๊บ
หิ้วกระเป๋าไปเรียนต่อ
ค่ะ
นาฏศิลป์กาฬสินธุ์
มีเงิน300 บาท
ไปสมัคร
มาสมัครเรียนอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์มาผู้เดียวมาแบบเดาๆ
อืม เออเออ อืม
มาแบบเดาๆมาสมัครเรียบร้อยแล้วฮอดมื้อสอบเพิ่นก็ให้มาสอบแต่ว่ามาบ่ทันสอบเพิ่น
อืม เออเพิ่นก็เลยเหลือตน
เพราะว่ามาช้า แต่ว่าด้วยความว่าได้ก่อนลำคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงนี่คุณยายบุญช่วงนี่คือประวัติเวียงจันทน์ตอน1ตอน2แล้วเพิ่นว่ามีความสามารถพิเศษอิหยังแหน่สอบสัมภาษณ์
เออ อืม
ลำก่อนประวัติเวียงจันทน์ได้ค่ะ
เอา เอาสมมุติว่ามือไปสอบสัมภาษณ์
ก็เลย
มาซ่า
ค่ะ
เอากันทางครู่ก็เลยว่าครู่ taengmo ก็เลยว่าเอา อันเพชรล่า
คุณครูพรสวรรค์พรดอนกอว่าเฮ็ดอิหยังได้ล่ะว่าซั่นซึ่งคุณครูพรสวรรค์พรดอนกอก็เป็นลูกศิษย์คุณแม่บุญช่วง
อืม อืมอืม
อีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ก็เลยว่าลำประวัติเวียงจันทน์คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงเด้ออ้าวคำว่าลำได้ลำเบิ่งดู ละแม่นว่า น้อนายคะแน่น้อพอเว้าประวัติเวียงจันทน์นี่ผู้ใดก็เว้าไผก็พากันเล่าดนแน่เดานำเห็นนี่แต่พวกหมอลำเขาพากันไล่ทั้งลำน้อยลำใหญ่ลำเอกลำโทเบิ่งนั้นเด้อเบิ่งเขาพากันโซโจรว่าจบก่อน
เออจบก่อน
จบก่อนจักได้บ่ได้บ่รู้ละมื้อนั้น
ค รู่ว่าอ้าปากจำฟังติ
ครูก็ว่าป๊าด
เออมันยาวดิ
มันยาวแล้วค่ะก่อนหนึ่งหาหน้ากระดาษ
ตอนหนึ่งกับตอนสอง แมน
ก่อนสองก็หาหน้ากระดาษเป็น 10หน้ากระดาษ
เออ พาดโทษ
ก็กลับไป
เออ
ฮอดมื้อประกาศผลมาหลับเลย
หลับ เออ แต่
ก็เลยได้เข้าเรียน
เขาเจ้าเห็นเพชรแล้วเห็นเพชรเออ
เริ่มฝึกค่ะบัดนี้ก็มาเริ่มฝึกการเรียนฟ้อนเรียนรำจากพื้นฐาน
อืม
จะจงจะทิ้งจงทิ้งตุ๊บทิ้งทิ้งเนี่ยเริ่มฟ้อนเรียนรำหักไม้หักมือแม่ท่าแม่บทอันนั้นต่างๆท่าการตีบทอิหยังต่างๆในการแสดง
เออ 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 อืม อืม
จนว่าจบชั้นกลางก็คือชั้นม.4 ม.5 ม.6 บาดนี้มาแล้วก็บ่ได้เรียนหมอลำบัดนี้เรียนหมอลำนำอิหยังค่ะเรียนหมอลำนำตั๋วแม่
เออ ตัวเมีย
ตั๋วแม่มันมีวิชาเอกก็คือวิชาการแสดงพื้นบ้านแล้วก็วิชาโทคือดนตรี
อืม เออ
ตั๋วแม่ว่าครูให้ซื้อเครื่องดนตรี2ชิ้นคือ
อืม
พิณ1แคน1 พิณก็
อืม
1,000 แคนก็ 1,000
ฟังเด้อมันไงจ๋าพยายนอันนี้อันความจริงเปิดเผยแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
หลานไส้ข่อยตัวเจ้า
ตั๋ว
ว่าไปเออ
เอาเงินแม่ 2,000 แม่ก็โอนเงินมาให้
อืม
2,000 แต่บ่ไปซื้อพิณกับซื้อแคน
อืม ไปให้ยัง
ซื้อหยังบัดนี้ซื้อ เครื่องเทป
เออเครื่องเทป
เครื่องเทป1,500
เออ
แผ่นซีดีแผ่นละ99 บาท
เออ
อีก5แผ่น
มาเปิดแล้ว
มาเปิดแล้วก็แกะลำนำเทปเรียนนำเทปเพราะว่าครูสอนหมอลำเพิ่นเสียชีวิตไปคือคุณแม่ชบาไพนามไวไปบ่ทันเพิ่น
ละแกะล่ำเขาเจ้า อืมอืม เอา เออ
ค่ะคุณแม่กีสอนเพิ่นก็ออกไปแล้วค่ะอันเกษียณออกไปแล้วเลยบ่มีครูสอนเรียนนำเทปเรียนนำซีดีจนว่าลำก่อนคุณแม่บุญช่วงได้เกือบหมด
เออ อืม อืม
บัดนี้ก็ค่อยไปหาลำมองหันมองนี้รับมองหันมองนี้เริ่มต้นคืองานละ500 บาทลำตั้งแต่1 ทุ่มตรงจนว่าฮอดตี 2 หมอแคนหากเลือดซะก่อนก็เลยได้เซา
อืมอืม โอ้หมดแล้วแค่จะตายก่อนเพราะว่า
ลำผู้เดียว ค่ะ
ล่ำคักล่ำเนี่ย
แม่นบ่มีหมอลำผู้ชายเด้อค่ะไปลำผู้เดียวนี่ล่ะงานศพเพิ่น
อืม อืม
ลำแต่1 ทุ่มตรงจนว่าฮอดตี 2หมอแคนหากเลือดออกลมออกหูออกตาคือหูอื้อเป่าคักหลาย
อืม โอ้ <laughs> เป่าเป่าคักไก่ลูกปันเออ
ก็เลย พ่อก็เลยขอเพิ่นว่าหยุดซาว่าซั่นคนนี่ก็บ่หนีจักเทื่อแฮ่งลำแฮ่งหุ่มเข้าหุ่มเข้า
อืม อืมอืม
ก็เลยคอยเก็บเงินเก็บทองมาได้ก็จั่งค่อยซื้อพิณกับซื้อแคนแล้วก็เอาคืนไปให้เพิ่นเบิ่ง
เออเออ เออเออ
จั่งหมดการตั๋ว
เออมันการตัว
บาดนี้ หาหม้องเรียนแล้วบัดนี้คุณแม่เกสรสุนามนี่เพิ่นเลยว่าอีหล่า โตเป็นกะเทยเด้อ
อืม
โตสิไปเรียนนำผู้ใดก็สิบ่คือดอกแม่เห็นครูอยู่ผู้หนึ่งเด้อเพิ่นเป็นกะเทยคือกันปาดโธ่เพิ่นลำนี่คือจั่งฟันต้นกล้วยนี่ลำชุบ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 เลยผ้ใดล่ะค่ะแม่ว่าซั่น
อืม จุบจุบเออ อืมู
คุณแม่สว่างจิตเสื้อหงส์หรือหมอลำสว่างจิตน้ำอ้อยย้อย
เออเออ โอ้
อยู่เมืองอุดรธานีเด้องานหลวงเปิดงานวันเกิดหลวงปู่อยู่วินแม่ไปเห็นอยู่หั่น
อืม
ให้นำไปพุ่นเด้อว่าซั่นว่า
เออ
แม่เข็มพรสุขเดชนี่หมอลำลูกศิษย์คุณแม่บุญช่วงก็เลยพาไปยกคู่นำแม่สว่างจิตเชื้อหงส์ก็เลยได้
แม่สวัสดิ์จิตโอ้ โอ้
พอจบม.6 แล้วก็มาเรียนปริญญาตรีอยู่
ราชภัฏ
ราชภัฏอุดร
อุดรธานี
มาเรียนหมอลำอยู่พี่
เอาก่อนที่ถามก่อนที่ไปหาคุณแม่ครู่สว่างจิตนี่ สิ่งที่เจ้าของนี่เกิดมานี่ เห็นแต่น้าบ่าวเห็นแต่น้อยๆ
ค่ะ
คิดอยากเป็นกระเทยนี่ตั้งแต่จักปี
มันเป็นมาตั้งแต่จิตแต่ใจแต่กำเนิดเลยเด้ค่ะ
มาตั้งแต่คลอดมานี่
แม่นค่ะคือ สังเกตเนาะค่ะการเลี้ยงดู
สงสัยสงสัย
มันค่ะ
สงสัยเพิ่นไปวัด
บ่แม่น
ไปพ้อกระเทย คือแม่น
จังซี่
ฮะ ไม่ไงอรสามา
บ่แม่นพ่อครูเจ้าอาวาสเป็นผู้ตั้งชื่อนามสกุลให้ตั้งชื่อให้แต่มื้อเกิดเลย
ฮะ อืม นั่นละ
เกิดปุ๊บพ่อกับแม่อุ้มไปวัดเลย
อุ้มไปวัดไปเจอ หลวงพ่อหลวงแม่ อยู่หันละก็เลยซึมซับมาเลยพุ่นละเออ
ค่ะคือการเลี้ยงดูเพราะว่าหนูนี่จะอยู่กับยายยายกล่อม
อืม อืมอืม
อันนี้สังเกตจากอันนี้ตามการตั้งข้อสังเกตของเพชรราเองบ่มีทฤษฎีรองรับคือการเกิดจากเจ้าของเองเพชรรานี่อยู่นำคุณยายคุณยายกล่อมร้องแต่ว่าน้องชายนี่อยู่นำพ่อนำแม่เลี้ยงซะโดยมาก
อืม อืม อืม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 เออ
พ่อกับแม่จึงบ่ค่อยได้ร้องเพลงบ่ค่อยได้กล่อมแต่ว่าผู้นี้นี่ยายนี่กล่อมร้องเพลงอยู่เรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นกระเทยบ่แม่นว่าส่งฝายเอ็มร้อยไปซิ่งโศกได้เลยเด้อค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
บ่แม่นค่ะ
บ่แม่นจับฉลากเป็นกระเทยติ
บ่แม่นว่าจกฉลากมาปุ๊บคุณได้เป็นกระเทย3
เป็นมาตั้งแต่น้อย
เดือนบ่แม่นเด้ค่ะ
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมาจากการปลูกฝังเป็นมาจากที่บ้านอย่าไปว่ามาอยู่โรงเรียนแล้วลูกเขาเป็นกระเทยบ่แม่นมันกดทับมาเรื่อยๆเพียงแต่บ่แสดงออกซื่อๆพอไปอยู่โรงเรียนแล้วเขาจังค่อยแสดงออกเพราะหนีไกลพ่อไกลแม่ไปแล้ว
บาง บางคนก็ ใจพ่อกับแม่โอ้
คือหนูคือกันค่ะอยู่โรงเรียนนี่รู้สึกว่าสวัสดีค่ะคุณครูค่ะค่ะเว้าค่ะหมดแต่ว่าอยู่เรือนนี่ต้องเว้าครับ
ครับ
ครับ
เขากับ
เพราะว่าพ่อกับแม่ตี
พญายนเป็นนักเลงเนี่ย
เอาตั้งแต่ฟ้อนอยู่สิฟ้อนอยู่ในเฮือนเนาะฟ้อนอ้อมหลักเสาอยู่ในหัดฟ้อนเนาะเพิ่นเปิดประตูมาพ้อนี่ไล่ตีลูกอยู่ในเฮือนไล่ตีกันนี่บัดนี้เข้าห้องน้ำสิไล่ฟ้อนที่เคาะประตูออกมาฟาด
เออเออ เออ
ว่าคือเข้าห้องน้ำโดนให้แต่มึงเฮ็ดอิหยังอยู่
แล้วซุมื้อนี้ ลืมมาแล้ว
ลืมมาแล้ว
เออเพิ่นปล่อยแล้ว
คันลูกล่ำคันลูกแต่งผู้หญิงสิแล้วสิหัวยุ่มๆรีบทางหลังขั้วหัวพ่อใจหลาย
ว่า นั่นสิล่ะตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวเพิ่นก็ สั่งกระเทย
ค่ะ
เอาไปมากระเทยกระเทย แนวลูกหลานผมครับพี่น้องนะครับ น้ำกุนสีชัยนี่ มีสองคน
มีสอง
สองคนหนึ่งอยู่สว่างแดนดินตอนนี้อยู่พุ่นละทางชลบุรี
ค่ะคนหนึ่งเพิ่นเป็นผู้หญิงไปแล้ว
ผู้หญิงแล้ว ท่านนี้ก็นะครับก็เป็นหมอลำ
อันนี้ยังคงต้นตำรับหมอลำกระเทยอยู่ค่ะ
หมอลำกระเทย
ค่ะ
ให้สืบสานแล้วก็ภูมิใจพอที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นหมอลำแล้วก็สืบสานเกี่ยวกับ ชีวิตเจ้าของถ่ายทอด
ด้วยความภูมิใจผู้ใดก็สร้างไปทางใดก็สร้างคันว่าต้นตำรับหมอลำกระเทยต้องหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่น
อืมอืม
เพราะเราได้สืบทอดมาจากต้นกำเนิดหมอลำกระเทยคือคุณแม่สว่างจิตเชื้อหงส์หมอลำก่อนกระเทยคนแรกของประเทศไทยคือคุณแม่สว่างจิตเชื้อหงส์
อืม
ค่ะมานี่ก็เลยเอาถอดบทเรียนจากคุณแม่สว่างจิตเชื้อหงส์จากคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงจากคุณแม่ฉวีวรรณดำเนินคุณพ่อปอฉลาดคุณพ่อเคียนคุณพ่อท่องเจริญคุณพ่อ
ครับ
หลายๆคุณพ่อมาผสมกันมาเฮ็ดเป็นต้นตำรับหมอลำกระเทย
หลายพออืมอืม อืม
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นหลักสูตรขึ้นมาแล้วค่ะเป็นหลักสูตรหมอลำกระเทยโดยเฉพาะ
หมอลำกระเทย ยินข่าวว่าตอนนี้ไปเรียน ปริญญาต่อเนื่องปริญญาโท
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
จบปริญญาโทแล้วค่ะเป็นมหาบัณฑิตแล้วค่ะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อืมเป็นมหาบัณฑิตแล้ว อืมอืม
เรื่องที่เฮ็ดจบก็คือหมอลำกระเทยอัตลักษณ์และบทบาทสู่การสร้างสรรค์
อืม
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานประยุกต์ชุดหมอลำพันใหม่
โอ
สื่อยาวจักหน่อย้ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดสอนแล้วเปิดสอนรับสมัครลูกศิษย์ลูกหาผู้จะมาเรียน
แมนค่ะ ลูกศิษย์นี่มีอยู่เรื่อยๆมีอยู่เรื่อยๆค่ะปีละ 3-4 คนบ่ขาดค่ะแต่ว่าตำรับหมอลำกระเทย
อืม อืม
กำลังดำเนินการสอนอยู่กำลังทายวิชาออกให้อยู่ค่ะอยากให้มีตำรับหมอลำกระเทยเพราะว่ากระเทย
อืมอืม
ขออภัยต้องใส่คำว่ากระเทยบ่แม่นเหยียดเพศหรือว่าบ่แม่นบูลลี่จังใดนะคะอันนี้คือใส่สำหรับเจ้าของเพราะ
ครับ นะ
คำว่าหมอลำกระเทยเนี่ยยังบ่ทันได้มีตำรับที่เป็นต้นบ่
อืม ครับ
มีหลักสูตรคือยังใส่ของผู้หญิงอยู่คือลำเป็นก่อนผู้หญิงอยู่
อืม ครับอืม
แล้วผู้ชายที่เพิ่นเป็นเกย์เพิ่นแต่งเป็นผู้ชายกับของผู้ชายอยู่แต่หลักสูตรนี่
อืม
จะเป็นสองด้าน
อืม
คือหญิงกับยานนี่ค่ะ
เออ
ด้านซ้ายนี่เป็น ผู้หญิง
เออ
ด้านขวาเป็นผู้ชาย
เออ
ตั้งแต่หัวจะลดท้ายเข้าไปเบิ่งก็ได้ค่ะใน YouTube ค่ะ
อืม
หมอลำพันใหม่ชุดการแสดงหมอลำพันใหม่นี่ค่ะ
อืม
แต่งมาแต่หัวเลยเด้ค่ะ
เออ
เป็นผู้หญิงมาหมดหน้าก็คือกันแต่งหน้าแต่งตนแต่งตัวจะว่าจะลดเท้าเลยเป็นผู้หญิงด้านขวานี่แต่หัวจะลดเท้าเป็นผู้ชาย
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเฮาสิบุกเฮียนหลานชายหลานสาวบ่าวถาพร
ค่ะ
นะครับหมอลำเพชรรา นะครับอยู่บ้านหนองบัวบานแล้วก็สิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศบ้านหนองบัวบานครับพี่น้องครับเฮียนคางดอนตะปู
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนบ่าวถาพรก็อยู่ข้างดอนตะปูครับเราศิลปินไพพงศธรในคนบรรณาอาสยามมนของคนหลายๆคนครับพี่น้องครับได้มาอยู่มากินอยู่หันนะครับ คือว่าเฮาก็ไปอาศัยบารมีดอนตะปู
ค่ะ
นะครับตอนนี้ พักอยู่ไส
ตอนนี้อยู่หมอลำเสียงวิหกค่ะหัวหน้านกพงศกรอยู่กู่แก้ว
น้ำมีหก
น้ำวิหก
เออ
แล้วก็อยู่ หนองบ้านหนองบัวบานตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ในเมืองขอนแก่นก็อยู่คืออยู่ทุกหม่องตามแบบว่าโอกาส
อ่า โอกาส
คือโอกาสสำคัญคือลูกศิษย์อยู่ไกลมุมใดลูกศิษย์อยู่ไกลขอนแก่นก็จะ
อืม อืม
มาสอนมาถ่ายทอดวิชาองค์ความรู้ในเรื่องของหลักสูตรหมอลำกระเทยนี่อยู่ทางขอนแก่นคันอยู่อุดรคันโซนทางหนองคายทางใดก็ต้องไปทางพุ่น
อืม อืม อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่าแล่นไปแล่นมาเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
มีหลักสูตรที่เขียนขึ้นมาเลยเป็นรูปเล่มพร้อมที่จะทำการเรียนเลยผู้ใดสนใจเยาวชนหรือว่าหมอลำคนรุ่นใหม่หรือว่าอยากจะลำแต่งหญิงหรือแต่งชายหรือลำเป็นหมอลำกระเทย
อืม อืม
เลยเป็นหลักสูตรหมอลำกระเทยก็มีหลักสูตรหมอลำผู้หญิงก็มีหลักสูตรหมอลำผู้ชายก็มีหลักสูตรหมอลำประยุกต์ก็มีหลักสูตรหมอลำซิ่งก็มีหลักสูตรหมอลำเรื่องต่อก่อนก็มีหลักการใช้เสียงต่างๆบ่ว่าจะเป็นลูกเอื้อนลูกอ้อนลูกข้อลูกเล่นลูกเสดิร์ดลูกล่อลูกชน
อืม อืม ครับครับ
นะคะแล้วก็เทคนิคต่างๆในการใส่เสียงเฮ็ดจังได๋ขึ้นไปบนเวทีจังสิมีคนดึงดูดนะคะแล้วก็ลีลาวาทศิลป์ต่างๆการพูดการจาการประพันธ์กลอนลำก็ยังมีอีกหลักสูตรนะคะเพราะว่า
อืม อืม อืมอืมอืม เออ
เดี๋ยวนี้รวบรวมไว้เป็นชมรมนะคะเฮ็ดเป็นชมรมหมอลำคนรุ่นใหม่
ครับ อืม
รวบรวมทำนองลำในวัฒนธรรมล้านช้างเนี่ยบ่แม่นเฉพาะ
อืมอืม
ประเทศไทยเด้ค่ะประเทศลาวคือกันค่ะ
อืม ลาวก็คือ
ข้ามไปฮอดฝั่งลาว
อืม
30กว่าทำนองค่ะตอนนี้รวบรวมไว้ได้30กว่าทำนองค่ะ
อ่า โอเค
กำลังสิเอามาเชื่อมโยงกับ สมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ชมรมหมอลำจังหวัดร้อยเอ็ดของหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดค่ะ
อืมอืม อืมสุดยอดสุดยอด ห้างเทีย พี่น้องที่กำลังชมทางรายการทีวีเฮาในตอนนี้รายการเลาะยามคนดัง
ค่ะ
บอกเบอร์โทรแล้วก็สถานที่ บ้าน
ค่ะ
ให้กับเจ้าเนี่ย
มองติดต่อมาง่ายที่สุดตอบตลอด24ชั่วโมงคือทาง Facebook เป็นภาษาไทยธีระเดชศรีชัยนะคะทอทงสระอีล่อเรือสระอะสระเอดอเด็กช่อช้างเว้นวรรคสอสลาล่อเรือสระอีช่อช้างไม่หันอากาศย่อยักษ์ธีระเดชศรีชัยหรือว่าสิติดต่อทางเพจจงอางคร่างสอดแจ้งช่อง TikTok จงอางคร่างสอดแจ้งแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำเพชรราจงอางหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0945053863 0945053863 ยินดีถ่ายทอดให้โดยเฉพาะสถานศึกษาโรงเรียนต่างๆอันนี้ฟรีสถานศึกษา
ครับ ฟรี
แมนฟรี
เข้าจิตอาสา
ค่ะจิตอาสาผู้ที่สนใจ
ไป
ในระบบราชการนี้คือฟรีทั้งหมด
ครับ
ส่วนที่เป็นระบบภาครัฐหรือเอกชนหรือภาคอิหยังต่างๆแล้วแต่เพิ่นจะเมตตาหรือผู้ที่สนใจอีหลี สนใจอีหลีบ่แม่นว่ามักซื่อๆเด้อค่ะ
ยากจน
ยากจน
อยากจะให้ลูกให้หลานได้มาเรียน
มาเลย เรื่องเงินเอาไว้ซะก่อนมายกคู่ก่อนมาเรียนก่อนมาเอาวิชาซะก่อนไปร่ำแล้วได้เงินแล้วเจ้าค่อยมาโป่งค่ายเทื่อละ500เทื่อละ1,000เทื่อละ2,000เทื่อละใส่จนว่าครบกำหนดแล้วก็พ่อก่อนล่ำแต่งให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หลานไส้หลานสาวเบาสถาพรนะครับอยู่นำกันบ่ได้มาออกทีวีนำกันจักเทียครับพี่น้องครับก็เลยถือโอกาสนะครับไปงานไสก็เห็นอยู่ทุกการทุกงานครับพี่น้องครับจังได๋ก็ฝาก หลานไส้หลานสาวเบาสถาพรครับหมอลำเพชรลานะครับพระธาตุขามแก่นจงอางคร่างสอดแก่งครับนะครับจังไดก็มีการไปงานก็สามารถติดต่อผ่านช่องออดซ่อนทีวีช่อง112นะครับสารดี แล้วก็หมอลำมวลนะครับเรื่องราวของวิถีชีวิตของเจ้าอีสานนะครับสืบสานเอาไว้ไม่ให้สูญหายครับพี่น้องครับวันนี้ต้องขอ ขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
หลานหลายๆนะครับที่ให้โอกาสกับทางรายการ ก่อนที่ สิจากกันนะครับล่ำ ก็ ล่ำอันนึงเป็นผู้หญิงอันนึงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงก็ได้ให้พี่น้อง
ค่ะ
ได้ชมนะครับทางรายการนะครับเอาก่อนนี้ก็อำลาปาจากแล้วก็ล่ำให้พี่น้องฟัง
ค่ะ
นะครับ
ต้นตำรับหมอลำกระเทยดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอางคร่างสอดแจ้งเชิญฟังลำลองค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ ขั้นกวมหัวกวมคอเจ้าได้ยินหรือบ่หรือเมากอดตั้งแต่ผัวหรือมั่วขั้นแต่อันนั้น บ่ฟังฟ้า สีพาหัวนายผู้หญิงเฮาเด้อ โอ้ยโอ้ยนาง โอ้ ย โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสะโดดโดละฟ้าโอ้ยเด้นอฟ้ามันห้องสะโดดดงไผยินดีไปส่องสาวหมอลำฮอดบ้านสิยอมมา อายแต่งงาน อายแต่งงาน โอ้ย โอ้ยละนอต้นตำรับหมอลำกระเทยเพชรราประทาดขามแก่นค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ติดตามครับพี่น้องครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวเฮาสิไปบุกเฮียนเนาะพี่น้องเนาะเฮียนหลานชายหลานสาวบ่าวสถาพรครับพี่น้องครับไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ